สวัสดีค่ะพบช่องแพรรี่แสงทองนะจ๊ะมื้อนี้เป็นอย่างเอาคือเป็นแปลกๆนะเป็นหน้าขาวออกลอกเหมือนจะมาแต่งหน้าอ่าเพชรโควิดรอบสองนะคะมื้อนี้มีไลฟ์สดอยู่ที่บ้านพักนะคะสำหรับพี่น้องอ่าหลายคนก็ซับก็ซื้อซื้อบัตรซื้อบัตรออนไลน์แล้วนะคะตอนนี้ก็ปิดจ็อบแล้วก็ต้องหน่อยก็จะเริ่มแสดงแล้วพี่ก็มาแต่งหน้าเฮ็ดคลิปแต่งหน้าแต่งหยังให้พี่น้องเบิ่งนะคะ อย่าตื่นอย่าถ่วงเด้อพี่น้องค่ะ โอ้ยจะเป็นหัวหน้าให้ปิดตาตลกตลก เดี๋ยว เสริมดังจะข้าวก่อน อืม วาดหูดังนะคะ เราต้องวาดหูดังก่อนนะคะ อืม ก็ขอบคุณเอ่อ เอฟ ซี หลายๆคนนะคะที่ชื่นชอบอ่า ชื่นชอบชื่นชอบผลงานการแสดงหน้าเวทีที่เป็นแพรรี่เป็นตลกนะคะบางคนก็ทักมาว่าเออเบิ่งวิดีโอเก่ากะ เดี๋ยวแต่หัว เดี๋ยวหัวหย่อนได้คลายเครียดคลายหยังนะคะก็ขอบคุณนะคะที่ชื่นชอบนะคะขอบคุณ เอฟ ซี วันเมื่อนั้นเล่นอยู่บุรีรัมย์เพิ่นก็โอนเงิน เพิ่นว่าบ่ได้อัน บ่ได้อันย่างไปไปหาหลังเวทีเพิ่นก็เลยโอนเงินมาให้ ย้อนหลังนะคะ ก็ขอบคุณคุณพี่อยู่บุรีรัมย์นะคะ น่าเพิ่นอาจจะเป็นหมอมั้งโปรไฟล์ว่าเป็นหมอเนาะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณ เอ่อมาออนไลน์ทุกๆท่านด้วยนะคะ อืมหูแดงหูดังนะจ๊ะต่อไปนี้เราก็จะอ่าเขียนตานะคะเขียนตาซึ่งใส่อายไลเนอร์คือกันนะคะ แต่งตัวลงนี่เปลืองอายไลเนอร์คักค่ะเด้อพี่น้องค่ะ แต่ก็ดีหนึ่งอ่ะ มี เอฟ ซี ของเผิงหน่อยอ่ะเพิ่นเอาเพิ่นขนเครื่องสำอางมาให้เพิ่นน่ะก็เลยแบ่งเครื่องสำอางเป็นอายไลเนอร์ หลายอันอยู่ อายไลเนอร์แบบนี้นะคะ ก็ใส่ได้เบิดนั่นแหละว่าจะแบบใด ก็พอได้ใส่ได้สอยน้ำผึ้งน้อยนะคะขอขอบคุณ เอฟ ซี ผึ้งน้อยด้วยนะคะ มื้อนั้นไปงานเอ่อชลบุรีบ่ งานอยู่ชลบุรีนะคะสะพานสี่ เอฟ ซี เพิ่นนั่น ขนเครื่องสำอางมาให้ผึ้งน้อยผึ้งน้อยก็มาแจกหมู่ ก็ได้ทุกคนน่ะในวงผู้ใดอยู่ก็ได้ เขียนตา ตอนที่แรกก็อายอยู่เดะพี่น้องขาอายการแสดงนี่แหละอายให้เป็นตลก แต่ซุมื้อนี้มี เอฟ ซี มีคนแบบว่า สู้ๆนะแพรรี่แพรรี่เล่นเก่งจังมีความหยองความหยังสิเฮาก็มีมีแรงบันดาลใจหรือว่าเฮาเฮาก็ มีแรงผลักดันให้เราเล่นแบบที่บ่อายนะคะ มุกตลกมุกอันมื้ออยู่บุรีรัมย์น่ะค่ะงานนั่นโชว์รูมรถอะ เป็นมุกสดทั้งเบิดเลย บ่สคริปต์ มื้อนี้ก็คิดว่าน่าจะเล่นมุกสดเพราะว่าหัวหน้ากำชับมาแล้วว่าเออเราเล่นมุกสดกันเนาะอืม แต่ก็บ่รู้ว่ามันจะออกไปได้แบบใดบางบางงานเราก็เกร็งอยู่เดะว่าเราย้านเราเล่นบ่ถูกใจซี้น่ะนะพี่น้องขา ตอนนี้ช่อง YouTube ของแพรรี่ก็เริ่มสร้างรายได้เริ่มเอ่อ จะเปิดสร้างรายได้มันเหลือขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่สามตอนตอนตอนนั้นน่ะตาลเฮ็ดให้เนาะแพรรี่แพรรี่บ่มีความรู้กับเรื่องอั่นอินเทอร์เน็ตเนาะ ก็ให้ตาลเฮ็ดให้ให้นุชเฮ็ดให้นะคะแพรรี่เฮ็ดเองบ่เป็น มันติด Accent อิหยังสักอย่างนี่ล่ะค่ะแพรรี่ก็บ่รู้คือกันแต่ว่า มันยากยากเดะพี่น้องกว่าสิได้เป็นเงินเดือนเงินหยังซี้ มันบ่แม่นเรื่องง่ายง่ายนะคะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่อ่า กดเข้ามารับชม วิดีโอเป็นคลิปในเพจแหน่ใน YouTube แหน่นะคะ ผู้ใดขายสินค้าหยังก็สามารถติดต่อแพรรี่มาได้นะคะว่าจะให้แพรรี่รีวิวให้สินค้าโน่นนี่นั่นนะคะแพรรี่ก็รับรีวิวเหมือนกันนะคะ นั่นล่ะค่ะอุ๊ยแต่ว่ามื้อนี้อากาศร้อนๆเนาะพี่น้องค่ะ มันสองสามมื้อผ่านนี่เย็นจ้อยจ้อยอยู่มันแต่มื้อนี้ร้อนร้อนแหม มื้อหนึ่งแพรรี่จะเปลี่ยนหน้าสามหน้านะคะ หน้าแรกจะเป็นหน้าแดนเซอร์ก่อนแรกๆเลย จะเป็นด้าแดนเซอร์เป็นแดนเซอร์แบบหางเครื่องซะก่อนเต้นซะก่อนตอนเต้นหลังเต้นแล้วจนฮอดเพลงแสงทองในใจแฟนพู้นล่ะเต้นตั้งแต่เพลงแรกจนฮอดเพลงแสงทองในใจแฟน แล้วก็จั่งลงมาแต่งหน้าตลกแบบฟ้าวนะคะแต่ว่าเราก็เฮ็ดเพื่องานนะคะ เพื่อผลงานการแสดงออกหน้าเวทีเพื่อ เอฟ ซี ที่รอชมเรา มื้อนั้นก็ตกบันได บ่ได้ตกบันไดมันจะเป็นมุกของแพรรี่ที่ว่ามุกสิกลิ้งลงมาบันไดแต่ว่ามื้อนั้นพลาดพลั้ง กลิ้งผิดท่าปกติแพรรี่จะนั่งก่อนแล้วก็กลิ้งลงแต่มื้อนั้นยืนแล้วก็นั่งลงหัวเข่าก็เลยไป หัวเข่าก็เลยไปกระแทกกับอั่น นี่ ซ้ำๆอิหยังซ้ำๆเขียวๆนี่ กระแทกกับบันไดชั้นบันไดดีแต่ว่าคันมันชั้นบันไดตอนนั้นมันมีพรมนำมันก็ ช่วยความเจ็บลงนิดหนึ่ง แต่บ่มีพรมก็สิเจ็บเต็มที่อยู่พี่น้องคะ แต่ก็บ่เป็นหยังดอกเราก็ เราก็ผิดเองนั่นล่ะอืม ผิดที่ลงผิดท่าปกติก็นี่แต่ว่าการแสดงว่าเล่นเทียนเล่นหยังซี้ ถูกยันต์ถูกหยังซี้ก็บ่เจ็บเดะพี่น้องเพราะว่าเราซ้อมมาก่อนแล้วก็เรา save เจ้าของนำผู้ลางคนว่าอุ๊ยเล่นเป็นตาแรงแท้เป็นตาเจ็บแท้เทียนร้อนบ่น้อซี้เทียนมันไม่ร้อนนะคะบอกไว้ก่อนว่าเทียนมันไม่ร้อนค่ะ นั่นเสียงชะนีแก่มาแล้ว
อะไร
แต่งหน้าค่ะ
แม่ชะนุงชะนีแกอ้ายคือแต่งยังสั้นหนู
แต่งสวยก่อน
หรอ
อืม เราต้องเขียนคิ้วกองๆนะคะ
ต้องเขียนคิ้วโก่งๆใช่ไหมอ่ะ
แพรรี่กับยูห้องก็เจอหน้าหน้านะคะ แต่เป็นเป็นตู่เป็นเป็นตู่นี่แหละ ตู่ตู่สลับกัน คนละครึ่งห้อง เพราะว่าแพรรี่ก็เป็นผู้หญิงหน้าหน้าก็เป็นผู้หญิงอะนะก็เลยแบบว่าต้องกั้นห้องไว้
จ้า จ้า
อันบ้าน แม่ล็อกห้องกันเด้อลูกเพิ่นว่า เรานอนอยู่ข้างในก็ล็อกโลดแหล้วเนาะ ปัดแก้มแรงนะคะที่นี่ ปัดลงไปเลย เพิ่นหยอกลูก หยอกหมาน้อย เสียงเพิ่นหยอกหมาน้อย นะคะ
นี่นะคะ
ช่วงนี้ก็มันก็ติดโควิดเนาะคะก็ว่าก็ว่าบ่ได้แหละ น่ะแพรรี่คิดว่าน่าจะบ่โดนคือจั่งรอบก่อนคือจั่งรอบแรกนะคะ รอบสองรอบนี้ เพราะว่าทุกคนก็เคยเจอรอบแรกมาแล้วก็เลยแบบว่า รู้ว่าจะรับมือมันยังไงจั่งซี้ล่ะนะ พกแมสด้วยแล้วก็ ล้างมือด้วย แต่ละห้างสรรพสินค้าแต่ละห้างน่ะ เพิ่นก็จะมีอ่า
มาตรการ
มาตรการแม่นก่อนจะให้เข้าร้านเข้าหยังเพิ่นก็จะให้ล้างมือล้างหยัง เราก็เฮ็ดนำเพิ่น แต่คัน
จะไปไหนคะหนู
แต่คันทางที่ดีก็อย่าออกจากบ้านซะพี่น้อง บ่จำเป็นเนาะ นอกจากไปเฮ็ดงานเฮ็ดการจั่งซี้นะจั่งออกจากบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นห่วง เอฟ ซี ทุกทุกคนนะคะ เป็นห่วงซึ่งกันและกันนะคะ ณ ตอนนี้ก็คือจั่งว่า หมอลำบ่สามารถออกไปแสดงไสได้ก็เลยต้องทำ อ่า ไลฟ์สดออนไลน์ คือการแสดงเต็มเวทีคือเก่า
ไลฟ์สดหรือนั่น หรือว่าอันนั้น
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปเอา
จ้า ก็เลยต้องอันนี้ เอฟ ซี บางคนก็ติดตามชื่นชอบวงแพรวพราวนะคะ เพิ่นก็เลยซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาเบิ่ง คือมันจะมีโปรโมชัน อ่า แพรรี่ อั่น วงนี้ก็จะไลฟ์อาทิตย์ละสองครั้ง สองวันนะคะ สองวันนี่ก็ราคาหนึ่งร้อยบาท แต่ถ้าตลอดฤดูกาลก็จะอีกราคาหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นราคา หนึ่งพันห้าร้อยบาทบ่แม่
เมนค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ ถามว่ามันแพงบ่หนึ่งพันห้าร้อยบาทมันก็แพงนะคะ แต่ว่า เอฟ ซี คันเพิ่นมักอีหลีเพิ่นก็ซื้อนะคะ บางคนสองมื้อร้อยหนึ่ง แต่เพิ่นบ่โอนร้อยหนึ่งเดะ เพิ่นโอนสองร้อยแหน่ สองร้อยห้าสิบ
อุ๊ย
สามร้อยแหน่ก็มี
โอนมาเป็นพันก็มีค่ะ
สองมื้อน่ะบ่
ใช่
อ๋อโอ้ก็ขอบคุณนะคะแม่น
คือเพื่อนให้กำลังใจทีมงาน
เพิ่น ซึ่งเพิ่นก็เห็นใจเราว่าเราบ่สามารถออกไปแสดงได้นะคะ
ต้องขอบพระคุณมากด้วยนะ
ขอบพระคุณมากมาย เอ่อ เอฟ ซี ที่ใจดีนะคะ ผู้ใดอยากให้มาลัยออนไลน์แพรรี่ก็สามารถให้ได้นะคะ inbox เข้ามาใน Facebook
ให้อยากให้
หรือว่าทักมาทางเพจก็ได้เพจ
อยากให้นานาก็ได้นะคะ
ตลกแพรรี่ตลกสาวแพรวพราวนะคะเพจแพรรี่ตลกสาวแพรวพราวหรือจะให้ผู้ใดก็ทักมาสอบถามได้ว่าเออเลขบัญชีอะไรนั่นสิ
แมนค่ะ
บ่แม่นการขอนะคะลางคนก็เพิ่นก็ใจดีเพิ่นก็เอาให้นะคะบ่รีโตนหรือว่าเพิ่นชื่นชอบในผลงานเพิ่นก็ให้นะคะ ไม่ดราม่ากันนะคะ พี่น้องขา นี่ก็สิทาลิปแล้วก็สิแล้วแล้วนี่ ความจริงก็แต่งตลกก็แต่งแบบ เราแต่งยังไงให้คนฮาแล้วก็แต่งยังไงไม่ให้ให้มันแบบว่า ดูแบบว่า มอมแมมแหม เพื่อที่จะแต่งแบบว่า แต่งบ่ให้มันมอมแมมแหมแบบว่า เขียนปากให้มันละเอียดแหน่จักหน่อย ถึงมันเป็นตลกแต่ว่าให้มันละเอียดอะ
ใช่ แพรรี่เป็นคนที่แต่งตลกสวยมาก
ตลกจะได้สวยแหม
อ่ะจริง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 
คือเราไม่ให้แต่งให้มันอื้ออาลาดแหมเราแต่งให้มันเป็นแบบจิตจะลักษณะเออคิ้วคือคิ้วถ้าถ้าคิ้วก็ถ้าเราจะเขียนโพดเราก็เขียนลงเกินไปเลยแต่ว่าเราเราก็ให้รู้ว่าเออตรงนี้คือคิ้วแล้วก็คือจั่งตาที่เราอยากเฮ็ดตาย้อยยำยางตาโยจั่งซี้
แมน
เราก็เฮ็ดได้แต่ว่า เราก็ต้องอยู่ในขอบเขตว่าอย่าให้มันอื้ออื้อลืออาลาดนะคะ อื้อลืออาลาดหมายณที่นี้หมายถึงว่า สกปรกหรือเปล่าใช่ไหมอื้อลืออาลาดอะ
ไม่ใช่
มันคืออะไรยาย
อืดลืดคำว่าอืดลืดอะละมันคือแบบมันมัน มันเลอะเทอะ
มันดูมอมแมมเลอะเทอะใช่ไหมเออ
มันเออเลอะเทอะเออคำว่าเลอะเทอะอะ แล้วก็ใส่กับคนที่อ้วนได้เถอะเหมือนกันค่ะอืดลืดอัดลาด
อ้วนต้องว่าอืดสืด
อืดลืดเฮ็ดอืดลืดนี่
เฮ็ดอืดลืดบ่
เออเฮ็ดอืดลืดนี่สินะ
นั่นนะพี่น้องขา
โอ้ยอีนาง
มื้อนี้คลิปเออ
ไอวิน ให้หนังนั่นน่ะ
ถ่ายคลิปอยู่จ้า แต่งได้หรือบ่
เอาถ่ายคลิปบ่
จ้าน้องตาตาลูกสาวยังมาหา
บอกว่าจะมาเราไปเบิ่งหมองนาง มางามเถอะพี่
บ้านบ้านมึงเอิ้นงานมาสิบ่อีตา
ตาหนูเอื้อนแท็กซี่ว่างามใช่ไหม
มี เอฟ ซี มาเม่นว่าอั่นยังไงแพรรี่กับตาตาอั่นลองเป็นแฟนกันเล่นๆจักมื้อหนึ่งแหน่เพิ่นว่า
มันสิบอกหัวมันบ้านพักติ
บ่ได้นะคะแม่หญิงกับแม่หญิงคบกันบ่ได้ผิดผีนะคะ
อืมจ้า
ก็ขอบคุณทุกเม้นทุกหยังนะคะเอ้ยมื้อนี้
ตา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 นี่สายหวานนะ หวานก็ผู้หญิงอีกหวานก็แม่อีก
อืมมื้อนี้ทาปากแหล่นะคะ รู้ไหม นะคะแล้วๆนะคะคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะคะฝากติดตามช่องแพรรี่แล้วก็ช่องนานาช่องตาต้านะคะตาต้าก็เริ่มนี่แหละมื้อนี้มื้อนี้เพิ่นก็ย่างมาหาขาตั้งกล้องว่าแพรรี่เอาขาตั้งกล้องไปไสแพรรี่ก็บอกให้นางไปค้นหาแต่ว่านางบ่รู้ว่านางหาเจอหรือเปล่านะคะ
บ่เจอลักของแม่ไปใส่
บ่เจอ บ่
เออ
นาตาตาต้าลงคลิปหรือยัง มานั่งลงคลิปแล้วบอกมื้อนี้นั่นแหละค่ะแพรรี่ก็ขอตัวไปอ่ะใส่ชุดใส่หยังก่อนนะคะ ฝากติดตามไลฟ์สดด้วยนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณมาลัยล่วงหน้านะคะ
ขอบคุณทุกมาลัยน้ำใจนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย